เจ้ามีลูกสาวอ่าทำงานอยู่ไทยบ่
ชื่อไหน
ชื่อวันนา สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนคลิปนี้บ่าวสอนมีภารกิจสำคัญ ก็คือบ่าวสอนจะไปตามหาพ่อแม่ให้ FC คนหนึ่ง ที่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยได้หลายปีแล้วเพิ่นติดต่อทางบ้านบ่ได้ ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว เบอร์โทรเพิ่นเสียติดต่อไผบ่ได้เนาะก็เลย เพิ่นติดต่อมาหาบ่าวสอนนี้เนาะ ให้บ่าวสอนนี้ไปตามหาพ่อแม่ให้เพิ่นแด่เนาะเพราะว่าเพิ่นอยากส่งข่าวข่าว อ่าเมื่อทางบ้านเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิ ติดต่อผู้ใดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเพิ่นหันอยู่บ้านนาคำเนาะเมืองหนองบกแขวงคำม่วน ดังนั้นบ่าวสอนจึงอาสาเนาะจะไปตามหาพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องให้เพิ่นตอนนี้บ่าวสอนอยู่บ้านปงกิ้วเมืองหนองบก แขวงคำม่วน บ่าวสอนไปทางลัดเนาะบ่ไป บ่ไปตามอันน่ะ เส้นทาง ปูยางหรือว่าทางดำ บ่าวสอนมาทางลัด เข้ามาทางบ้านบ้านยางใหญ่ปงกิ้ว ไปลัดไปใส่หน้าจำปา ไปใส่บ้านหนองพำแล้วก็ไปบ้านนาคำเนาะโอเคเนาะคันซั้นเฮา ไปกันแล้วเนาะพี่น้องไปรอลุ้นกันว่าสิ พบพ่อแม่ญาติพี่น้องของเพิ่นหรือบ่เนาะ โอเคไปกันเลยเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนกำลังจะเข้าไปในบ้านปงกิ้ว บ้านปงกิ้วก็ติดกับบ้านนาลัก บ้านนาลักแล้วก็บ้านย่างใหญ่ บรรยากาศธรรมชาติชนบท ของเมืองหนองบกแขวงคำม่วน บรรยากาศดีมื้อนี้อากาศ สดชื่นแจ่มใสพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสอนก็มาฮอดบ้านนาคำ บรรยากาศอยู่ภายในบ้านนาคำโอเคเราไปถามเบิ่งชาวบ้านกันเลยเนาะว่าสิรู้จักชื่อพ่อแม่เพิ่นบ่บ่าวสอนก็ยังบ่ฮู้เฮือนเพิ่นนะว่าเฮือนเพิ่นอยู่บ่อนใดแถวใดบ่าวสอนสิขี่รถเลาะถามเบิ่งก่อนเนาะบ้านนาคำเมืองหนองบกแขวงคำม่วนนี่แม่นตลาดนัดนะตลาดนัดบ่อนบ่าวสอนเคยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะตลาดนัดเพิ่นเปิดวันทุกๆวันเสาร์ตอนเช้าเส้นทางภายในบ้านนาคำเป็นบ้านใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว่าเฮือนเพิ่นอยู่กลางไทบ้านลองถามเบิ่งก่อนสบายดีแม่ ขออนุญาตถามแหน่แม่รู้จักเฮือนนั่นพ่อกองบ่พ่อพ่อกองแม่ติ๊ก
โอ้ เออมันเหนือพวกจะไปจะชุดแล้วจะพาไม่ไปนี่นี่เลี้ยว
ไปทางในหัว
เรื่องรักไพ่นี่เดียวนะรักไพ่
มานี่นี่ ในรักไข่ตรงในเฮือนสองสามเนี่ยนี่เลี้ยวเขาทางตะเวนออกแล้วล่ะจะไปแล้วจะถามอีกจะห้าหกหลังก็ถามอีก
โอ้ โดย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 
มันไก่ปะโท
โดยโดยเข้าใจหลายเข้าไปถามแม่เพิ่นอยู่ในมันก่อนเนาะอยู่ในบ้านเงียบสงบแล้วเนาะสบายดีแม่ขอถามแหน่เจ้ารู้จักอันนั้นเฮือนพ่อกองบ่
เราอยู่แต่เทิงพู
ไปทางใดทางทางทางใหญ่บ่
ก็เห็น
บ่เขามีเวียกกับเพิ่นอันหนึ่งทางนี้บ่
ก็คงไม้นั่นแหละไปขี่รถไป
ไปทางนี้เนาะ
ไปทางนั้นก็ได้ซื้อก็ได้
ไปอ้อมไปนี่บ่
เออไปไปโอ้ไป
โดยโดยโดย
อ้อมเพื่อนนี่แหละ
เออเข้าใจแล้วพอเด้อโดยโดยโดยเข้าใจละ
ฝากเงินมาบอก
บ่ส่งมาส่งข้าวเนี่ยโดยโดยโดยยังบ่แม่นเนาะพี่น้องไปนำอีกก่อนเนาะไปต่อพี่น้องยังบ่แม่นเนาะเอ้ เออบาด ถามเพิ่น ไปนี่แม่ เฮาขอถามแน่อันหลังใดก็เฮือนพ่อกองอะ หลังนี้บ่ พ่อกองเมติก เจ้าบ่เมติกฮะ โอ้ สบายดีแม่ พ่อเพิ่นไปไสพ่อเพิ่นบ่อยู่บ่
ไปที่มันจะดี
เออ
เงินบ่
อันนั้นเฮา มาส่งข่าวเจ้า
หนกวะ
เจ้ามีลูกสาวอ่าทำงานอยู่ไทยบ่
แต่ว่า มีอะไร
ลูกสาวเจ้าส่งข่าวมา
เป็นอะไร
ส่งข่าวมาหาเจ้าหั่นแหละ ก็บ่มีอะไรดอกเพิ่นคิดฮอดบ้านเมืองแหละคิดฮอดเจ้าส่งข่าวมาหาเจ้า
อีทองเจ้าหันโอ้ยนางหัวเขาปุ้มเลยทีเดียว
ติดต่อทางบ้านบ่ได้ห้าหกปีแล้วเพิ่นว่าหกเจ็ดปีแล้ว
เออ
เบอร์เสียเบอร์หยังหั้นนะ
โอ้ยนางหัวปุ้มเลยลูกป้า
อืม อืมกูก็ยังปุ้ม
มีจักคนลูกอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อชื่อไหน
ชื่อวันนา
ชื่อวันน่ะมันเปลี่ยนชื่อบ่อยจุย จักดอก
อายุสามสิบสองปี
มันจะไม่
มันเปลี่ยนชื่อ
คนบ่ได้ง่ายดอก
โดย มีจักคนจะไปทำงานอยู่พุ่นน่ะ
มีมีบ่อนหูรู้มันน่ะ
มีอะไร
เบิ่งให้เบิ่ง
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ให้เบิ่ง
อะไร
เดี๋ยวจะโทรให้ ผ่านอะไรก็
พัดคนมาขออยู่นั่น
โอ้ จักปีเราเราบ่ได้ติดต่อมาเนี่ย
โอ้ยก็หลายแหละ
แม่มันฮอดสิบปีแล้วบ่
อืม
ปีกว่า
เราว่าว่าเจ็ดปีป่ะหกเจ็ดปีอืม
เออสิเออมุ่งนี่แหละเฮาไปขาบักหมู่เลยซะ
มงนี่ครับ มันมาอยู่วางหัน
เออเออมง
ช่วงเฮา
ละมามาเธอนึง
ช่วงเฮาไปขาบักหมู่เด้
อืม
ขาบัก
มา
ระหว่างหกเจ็ดแปดปีนี่แหละ
หมู่ช่วงนั้นมี
มาตอนลูกยังน้อยบ่
เออ
เดี๋ยวนี้ลูกเราสิบเอ็ดปีแล้วเราฮะ
เออ
เออแม่นแหละ
แม่นแหละ
อ๋อเบิ่งเบิ่งนี่ก็ฮู้ดอก
เดี๋ยวสิโทรเด้อ
เจ้าเจ้า
สิลองโทรให้ลมกันเบิ่งนะแล้วจึงเอาเฟซเอาไลน์เราไว้
โอ้เอาแล้ว
เอาแล้วติดต่ออยู่
อ่า
เราติดต่อโทรลมเพิ่นก่อน
มาบ่ได้
เพ่นอยู่เฮือนวะ
มันไปรับจ้าง
อ้าว
ให้เวลาดิเวลากลับไปเมื่อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
โดยฮอดไป
ฮอดแล้ว
ฮะแม่
ตอนนี้อยู่เฮือนอ่าเฮือนเจ้าแหละอยู่กับพ่อกับแม่เลย ตอนนี้อยู่อยู่กับพ่อกับแม่แล้ว
แต่ละเรา
อ่าล้มกับเพิ่นเด้อเด้อ
โอ้ยเออเจอเราเพิ่นนะ
โดย
อ่าล้มกับเพิ่น
เราเพิ่น
คุยกันคุยกันรถว่าเป็นหยังคุยกันรถนะ
โอ้ยมันแท้
เอ้ย
เป็นได้ล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่
เวลา มาก่อนเขาว่าตายเวลาหาห้องห้อง
ฮะ โอ้ย
โอ้ยตายแล้วเจอเขาจะให้น้ำมันดิ
เป็นอะไรอยู่ดิ อ๋อเขาถามมาแล้ว
มัน มาถามสองหลัง
ป่านนี้จังหูจักกัน
ถามสองหลัง
เอ้ย
เนาะ
โอ้แม่เพิ่นให้ดีใจเนาะ
เออให้เลยเห็นหมดเลย
ดีใจลูกสาวติดต่อมา
อ้าว
เราก็ยังคือโอย
<laughs> ดีใจ
ให้แล้ว
แล้วจึงร่มก็ได้
ฮะ
เฮ็ดอยู่จังไดมันบอกเฮ็ด
อยู่ไหนๆก็อยู่ดีไม่แห้งเลยลูก
เฮาไปทำงานแล้ว
ฮะ
เอ้ย
ไอ้มันก็เข้าไปทำงานบ่แล้วสโลเขาพัฒนามาเลยนะ
มาหาเฮานี่แหละเพิ่นก็ ติดต่อไผบ่ได้นั่นแหละ
มันบ่เห็น
เฮาอาสามา อาสามาถามให้ ตั้งใจมาถามให้เลยนั่น
เป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งอยู่หรอวะ อ่ายังอยู่ ยังอยู่น้ำผัวแล้ว ก็ลง
เคยไปหาหมอหาหยังเนาะ
เออ
ไปแล้วทางบ้านไปแล้วไป้หา
โอ โดย
นั่นน่ะ
หมอเขาว่าได้ซะ
เราค้นคว้าหามึงจะมาเมื่อเดือนหลังเดือนก้อน
หมอเขาก็ว่ายังอยู่
ยังอยู่
เราก็ว่าว่าแต่บ้านเฮาเป่าผัวอยู่แต่พุ่นเราตายว่ะ
อืม ไอ้ช่วงข้าวมาว่า
เอาส่งข้าวกูก็ไปเบิ้ง
ไทยนาคำไปเอาผัวอยู่พุ่นละตาย
เออ
อืม
ไปถามถามไปทำมาแล้วบ่แม่น
โดย
ได้มีหมดเขา
ได้แล้วเฮ็ดบ่เป็น
มันอยู่ในกาฬสินธุ์เนี่ยว่างหันมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
น้องไปดำนาก็ไปรับจ้างหมด
โดย
มันนั้นจะเอาเพชรเอาไล่เขา
เลย
ข้าวมันบ่เป็น
ก็ได้บอกนะ
เอ
นะ
อ
ตกใจนะบางทีเนาะ
โอ้ย
นี่แหละหอยบันไทยเนาะ
ไปหาหมออยู่แถวไหน
หาโมเทลบ้านนี่แหล้วบ้านดงแป้นี่โมนอันนั้นแหละโมดูโมเดาพุ่นนั่นแหละ
แถวบ้านเฮานี่เนาะ โดย โดย
เพิ่นก็ว่าว่ายังอยู่
เออกูรอเพชรไล่กับบ่ลงเบิ่งเลย
อัน เมื่อลูกปลาซิวกับบ่แม่นเจ้าบ่ติดต่อได้
พูดได้สิล่ะ
ถามหาผู้ใดก็บ่
อันอยู่ทางเข้าหั่นบ่
เฮ็ดแล้วว่า
แม่นแหละ
โดย
อืม
อ่า
เฮานี่ละมา
มึงทำปากกันให้
อันแม่บ่ได้ติดต่อให้
เด้หลาน้
นี่เด เพิ่นมา
เพิ่นติดต่อเองเพิ่น
คืนนี้พ่อเพิ่นฝันว่ามีคนมาขออยู่นำเนาะ
สั้นเลก็ยังอยู่กับ
อืม
ตื่นมาบ่าวสอน
นะ ขวัญมา
มาแจ้งข่าวให้เพิ่นเนาะ
พวกเราเฮ็ดอะไรเฮาค่อยๆอยู่นำแน่พวกเรา
อยู่ชวนเก็บผลไม้น่ะมีแหละ
ผู้หญิงผู้ชายมามาขออยู่นำฮะ
บักงอกบักแงะบ่ได้
ผู้หญิง
กับลูกสาวเพิ่นนั่นละ
เออเราคิดฮอดหั้นแหล้วฮะ
ควันมันน
ขวัญมา
โด
า
ก่อน
ยโดย
มันมา
เลยนะ
บ่ได้มาเลย
ก่อน
ส่งกระแสจิตมา
มา มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อคืนนี่บ่ายโมง
เออ เออ
เสื้อนอนน้อยเดียวนึงนะ มาเดี๋ยวมาปลุก
ฉันก็อยู่กรุงเทพพุ่นนะ
เออ
มาปลุกว่าคออยู่นะแม่เขาเฮ็ดอะไรเขาก็บุหนีเขาบุไป
มันน่ะติดต่อหามันมันไปลงไปพิชังเบิ่งอยู่กูก็ลุก
เออ
พูดทางง่ายแล้วแล้วนี่ก็ได้
หาลงหาติดตามมามึงฮะ
ลูกมาป้าตะกูผันนอนเสื้อเดียวนึงนะ
จังจังพ่อมันจึงยังมาเลยเนาะที่คำปติดไปลงไปทางเบื้องมา
อืม
โอ้ไปลงสองบ่อนสามบ่อน
หา มัน ได้ที่อยู่ที่ยี่มันอยากได้
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกลับแห้งอยากกลับมาแห้ง
รูปอันนั้นก็หาก็บ่เห็น
จะ จ้ะ สุดโลทอง
อืมคนผุดลูก
โอ้มีลูกเจ็ดคน
วัดที่แกงเฮ็ดพองมาหา
อ่า
ไปทำงานอยู่คนจักคน
เฮ็ด
ไปทำงานอยู่พุ่น
อืมมาน่ะแม่จะกินก็ยัง
สามสี่พุ่นแล้ว
โอ้
กินแกงเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกกาบ
ทำงานอยู่คนสี่คนเนาะ
มากินนะแม่
อีนี่น้องผู้ทิศไอ้กกในอิน
มากินเด้อมาเด้อ มาได้มาดำนาน้ำกูหากูเฮ็ดนาได้
อันนี้ก็อันละ เขาไปทำงานเขาฝากเงินมาเฮ็ดเฮือนบ่
เออ
อ๋อได้เฮือนงามเนาะ
อีตัวนี้เราบ่ทันเอาผัวนี่
อ๋อ
อีตัวเฮ็ดเฮือน
ผู้ฝากเงินมาเนี่ย
อ่า
โอ้
มันเฮ็ดเฮือนมันเองเลยอันนี้
อืม
มันบ่ทันได้แล้วเนี่ย
ลูกหลาบ่
อืม
หืม
ลูกหลาบ่พูดดิ
ผู้ตัวเฮ็ดเฮือนนี้
แม่ล่ะ
ผู้ทิศนี้แล้วเนี่ย
โอ้
ผู้ทิศบัก เออที่บักเสริม
ใกล้สิแล้วเนาะ
อืม
ซ้ำแล้วนี่
ไปแล้ว
เสา
ฮะ
ยังสิโบกอยู่เนาะ
เออยังสิโบกใหม่แล้วบ่ว่า
อ่า
ไปแล้ว
ไปเฮ็ดเสาโซ่แล้วไปเฮ็ดบ้านบ่เป็นโอ้ย
อายลูก
นะครับ
เอาอันบอกให้พ่อเบอร์โทรมาแน่น่ะ
โดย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 ที่ส่งให้เด้อเป็นเบอร์โทรธรรมดาบ่แม่นเบอร์ WhatsApp บ่แม่นนั้นโทรธรรมดาเสียกันหลาย
เอาทั้งแอปก็ได้เบอร์โทรธรรมดาก็เอานะฮะหาหาได้โทรฉุกเฉินสินะหาเขาหน้าโทรมา
อ๋อโดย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 
จ้า
แต่เฟซทัน
ไอ้สิไปใส่ต่อ
เขาอันนั้นเขา add หมู่ไปไปหาเราฮับเอาเด้อเด็กเด็กน้อยอยู่ในบ้านข้างเฮือนเขา add ไปบางทีนี่
เขาแอปมาแล้ว
เขา add ไปแล้วฮับเอารถเออเด็กน้อยข้างเฮือนนั่นแหละ
เบิ่งกันนะ แอปมาบ่
เด็กน้อยผู้ชายผู้ชาย
อ๋อซื้อว่าแนวไหนล่ะ
จักเขาเบิ่งนั่นแหละ เขา add ไปแล้ว add ไปแล้วบางทีนี่ฮะ
สมพงษ์
สมพงษ์บ่
ว่า
อืมสมพงษ์
สมพงษ์บอก
ลูกบักเคน
จ้าขอบใจหลายๆ
แม่ แม่เพิ่นก็ดีใจจนให้
ให้เราบ่เคยเห็นกันจักเทื่อนั้นได้สิบกว่าปีดอก
แล้ว เราให้นะ
อื
กันจักว่า
มหาจนว่าเข้าทางใดก็ไปเบิ่ง
โอ้ย คิดอยู่ได้ว่าจะตายจะยังติดต่อกันสื่อสารหากันบ่ได้ไป
ติดต่อ
อืม
กับว่าไปลงนะฮะ
หากันยังดีเนาะได้เว้ากันได้เหงา
ได้ได้
นี่ก็ว่ายังอยู่บ่ว่าบ่ได้ตายไปลงมาบ้านดงตกดงแต่ไป
ไหมค่ะ
เออ
ลงวัดที่ใด
เพิ่นไปหาหมอหาหยังไดหาหมอดูหมอเดาอะ
เออน้องอยู่แต่พุ่นกับคนคว้าจนว่าไปลงเบิ่ง
ได้เบอร์บัญชีฝากเงินให้เราใช้นะสิบปีสี่ชาติก็บ่ได้เห็นกันจักเทื่อเนาะ
เฮ้ย แล้วเราเราสิส่งให้
เงินก็บ่ได้หาหลาย
แล้วเราสิตอนแรกเราสิส่งให้เราบ่
เอาเบอร์โทรให้เราแน่เราเฮ็ดเป็นบ่โทรธรรมดาก็เสียเงินหลายเนาะ
เออเราสิเอาให้เราเด้อสิชวนให้
พ่อเลยพ่อ
โอเคเนาะวันนี้บ่าวสอนก็มาเฮ็ดภารกิจสำเร็จ เรียบร้อยเนาะมาตาม
พ่อเลยป้าสลีนี่
หาพ่อหาแม่ให้เพิ่นกลับมาได้พอ
อ๋อตัวจะกินข้าวกินน้ำ
ได้แล้วขอบใจอะไร มื้อหน้าจึงมาแวะมาลิ้นน้ำใหม่
เอาเดี๋ยวก็เพิ่นว่าเพิ่นบูกินเพราะว่าสิเมื่อแหละ
ได้แล้วขอบใจอะไรเด้อสิกลับก่อน สิไปเซบังไฟต่อ
เมื่อเมื่อตะแคกคุณบ่เนี่ยนะ
บ่สิไปโคเซ
เออ
ไปโคเซจึงโค้งเมื่อไปโคเซกัน
อ๋อว่าสิว่าเอาก้อยซีนมาสู่กิน
ได้แล้วบ่เป็นหยังมื้อหน้าก็พอเลย
อ่า
บุญบ้านบุญหยังจะสิมาลิ้นนำ
เออสังคมขอบใจละลายเด้
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง
อ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
เฮาก็ดีใจนำได้ติดต่อกันได้ละ
ขอบใจหลายๆแล้วไม่ข้าวให้ข้าวลูกก็ได้
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง เฮา
อ๋อ
ยินดียินดี
เอาไว้เอาเงินมาให้ค่าน้ำมันรถผมกว่า
บ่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 เอาบ่บ่เอาได้แล้วบ่เป็นหยัง
อ่าตัว
เรามาแล้วก็ดีมุกดีใจนั่นแหล
บ่เป็นหยัง
คนบ่เอาพี่สั่ง
ะให้โชคให้มา
บ่เอาบ่เอาบ่เป็นหยัง
ค่าน้ำมันก็บ่เอาบ่
บ่ได้แล้วบ่เป็นหยังหรอกเอายินดียินดีเนาะ
บ่เอา
ว่าจังซั่นหลายน้ำใจเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
น้ำก็บ่เอา
โอ้บ่เป็นหยังได้แล้ว
อืม
ขอบใจหลายยินดียินดี
ว่าแล้วว่าจะเอาเงินให้เพิ่นเด็กน้อยก็บ่เอาเพราะว่า
เดี๋ยวสิกลับก่อนได้อบ่ได้
อ่า
กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยโดยกลับก่อนโดยโดย
ขอบใจหลาย
อ่าขอบมุกขอบใจละหลายเด้อ
โดยโดย อยู่ดีมีแฮงเด้อพอเด้อ
อยู่ดีมี
เจ้าเจ้า
กลับก่อน
แฮง
เฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วมื้อนี้บ่เป็นหยังเฮาก็เที่ยวมาหนองบกแถวบึงสารตลอดอยู่
อ่าอ่าอ่า
มีโอกาสมาแวะสิมาลิ้นน้ำเติม
เออเบอร์โทรเราก็ก็เดี๋ยวว่าได้แล้ว
ได้โดยเออเบอร์เออมาเบอร์โทรให้เออเบอร์โทรให้เราส่งให้ก็ได้ให้เราส่งให้ทางเฟซทางอีไลน์ก็ได้
อยู่เบอร์เบอร์อยู่ในเครื่องนี่ล่ะ
เออ
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มานี้สีขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย